อ่ะสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะเอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ อี พี แบ่งปันยามเย็น อี พี ที่หนึ่งสี่แปดกันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่ๆเพิ่มเพื่อนโดยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ สะดวกปลายทางค่ะพี่จ๋าโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้นะคะอ่ะแบ่งปันยามเย็นค่ะพี่เรามาดูหมายเลขที่หนึ่งค่ะ หนึ่งเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อเปิ่นค่ะพี่จ๋า ล็อกเก็ตหลวงพ่อเปิ่นนะคะพี่ ด้านหลังเป็นขุนแผนค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าล็อกเก็ตพ่อเปิ่นหลังขุนแผนสามร้อยบาทหมายเลขที่หนึ่งค่ะ หมายเลขที่สองเป็นเหรียญพ่อท่านเขียวเนื้อตะกั่วค่ะ เหรียญพ่อท่านเขียวเนื้อตะกั่วหมายเลขสองค่ะ พ่อท่านเขียวปีหนึ่งสามนะคะพี่สามร้อยบาทหมายเลขที่สองค่ะ หมายเลขที่สามเป็นพระลีลาเม็ดขนุนค่ะ ลีลาเม็ดขนุนเนื้อเก่านะคะพี่จ๋ามีแร่ดอกมะขามมาประปรายค่ะพี่ พระลีลาหมายเลขสาม สามร้อยบาทนะคะพี่ เก่าสวยค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะพี่หมายเลขที่สาม สามร้อยบาทค่ะ หมายเลขสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมค่ะ เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมสามร้อยบาทหมายเลขที่สี่ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ หมายเลขที่ห้าเป็นพระชัยหลังช้างค่ะ พระชัยหลังช้างหมายเลขห้านะคะพี่ เก่าสวยค่ะ พระชัยหลังช้างสามร้อยบาทหมายเลขที่ห้าค่ะ หมายเลขที่หกเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงสามร้อยบาทหมายเลขหกค่ะ หมายเลขที่เจ็ดเป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานค่ะพี่ พ่อปานพิมพ์ขี่ไก่หางพวงหมายเลขเจ็ดค่ะ เก่าสวยนะคะพี่พี่พระเนื้อดินหลวงพ่อปานหมายเลขเจ็ดสามร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่แกะเอ่อที่แปดเป็นลิงไม้แกะค่ะพี่ ลิงไม้แกะเก่าสวยค่ะพี่จ๋าหมายเลขแปดค่ะ แกะจากไม้นะคะพี่ ใต้ฐานมีรอยจานค่ะ หมายเลขแปดเป็นลิงไม้แกะค่ะพี่จ๋า เทียบขนาดนะคะพี่จ๋าตัวใหญ่ประมาณนี้ค่ะพี่ใหญ่กว่าตั้งเหรียญหนึ่งบาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขแปดแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่เก้าเป็นชินราชหลวงปู่เผือกค่ะพี่ ชินราชหลวงปู่เผือกหมายเลขเก้าค่ะ สามร้อยบาทชินราชหลวงปู่เผือกเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่สิบเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรค่ะพี่ เหรียญกลมนะคะพี่จ๋าพระอาจารย์ฟั่นหมายเลขสิบค่ะ หมายเลขยี่สิบนะคะพี่จ๋าเหรียญพระอาจารย์ฟั่นปีหนึ่งเจ็ดค่ะพี่สามร้อยบาทค่ะหมายเลขสิบนะคะพี่จ๋า อ่ะหมายเลขสิบเอ็ดเป็นพระสมเด็จค่ะพี่ สมเด็จเก่าพิมพ์ฐานแซมค่ะ สามร้อยบาทหมายเลขสิบเอ็ดค่ะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะเป็นพิมพ์ฐานแซมนะคะ หมายเลขสิบสองค่ะพี่เป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่จ๋าเห็นเนื้อแก่นในนะคะพี่จ๋ามีมวลสารมาโชว์ค่ะ หมายเลขสิบสองนะคะพี่สามร้อยบาทค่ะ สิบสามเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะพี่จ๋าแตกลายงาฐานแซมนะคะพี่ หมายเลขสิบสามค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะพี่พี่หนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋า หนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งทุกรายการค่ะพี่ยังไงพี่พี่ เอฟ ซี ท่านใดถูกใจหมายเลขไหนติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะหมายเลขสิบสาม สามร้อยบาทนะคะพี่สิบสี่เป็นพระสมเด็จหลังปั๊มตราค่ะพี่จ๋า สมเด็จเก่านะคะพี่ เป็นพิมพ์ปกโพมีคราบกรุมาประปรายค่ะพี่ ข้างหลังปั๊มตราสามร้อยบาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะ หมายเลขสิบห้าเป็นพระปิดตาเนื้อผงค่ะ ปิดตาเนื้อผงเก่าสวยหมายเลขสิบห้าค่ะ สามร้อยบาทค่ะพี่ปิดตาเนื้อผงเก่าสวยนะคะ สิบหกเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงปีศูนย์สามค่ะ หลวงพ่อแดงเนื้อตะกั่วค่ะพี่พ่อแดงยานวิลาศนะคะพี่จ๋าหมายเลขสิบหกค่ะ สามร้อยบาทหมายเลขสิบหกค่ะ สิบเจ็ดเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่จ๋าปู่ทวดเนื้อว่านมีร่องรอยการปิดทองนะคะพี่เก่าๆค่ะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านหมายเลขสิบเจ็ด สามร้อยบาทค่ะ สิบแปดเป็นปู่ทวดเนื้อว่านเช่นกันค่ะพี่เก่าสวยนะคะ หมายเลขสิบแปดค่ะหลวงปู่ทวดเนื้อว่านสามร้อยบาทค่ะใต้ฐานมีร่องรอยการฝังตะกรุดหนึ่งดอกแบบนี้ค่ะพี่ หมายเลขสิบแปดค่ะ สิบเก้าเป็นพระผงหลวงปู่บุญค่ะ พระผงหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะพี่จ๋าหลังจานค่ะพี่ สามร้อยบาทหมายเลขสิบเก้าค่ะ ยี่สิบเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดค่ะพี่จ๋า รูปหล่อหลวงปู่ทวดหมายเลขยี่สิบค่ะ เก่าสวยหมายเลขที่ยี่สิบค่ะพี่จ๋าใต้ฐานมีร่องรอยการตอกหมายเลขค่ะพี่เก้าหกนะคะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบค่ะ ยี่สิบเอ็ดเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อทาบหลังสีผึ้งค่ะ รูปถ่ายขาวดำหลวงพ่อทาบหมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะ มาในเลี่ยมค่ะพี่จ๋าเป็นการเลี่ยมเก่าเลี่ยมใช้งานค่ะ ด้านหลังมีสีผึ้งนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะ ยี่สิบสองเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเม็ดแตงค่ะพี่ เหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดหมายเลขยี่สิบสองค่ะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมค่ะ สามร้อยบาทเก่าสวยค่ะพี่ หมายเลขที่ยี่สิบสามเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพุทธซ้อนค่ะ ปู่ทวดวัดช้างให้นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญพุทธซ้อนหลวงปู่ทวดค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบสามค่ะ ยี่สิบสี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่ยี่สิบสี่เก่าสวยค่ะ หล่อพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะพี่สามร้อยบาทค่ะ ยี่สิบห้าเป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ เหรียญจอบเล็กหมายเลขยี่สิบห้า สามร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ๆถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่จ๋าหนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งทุกรายการค่ะยี่สิบหกเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมค่ะพี่จ๋าต่อโค้ดค่ะพี่ หลวงพ่อเกษมนะคะพี่จ๋ามีร่องรอยการต่อโค้ดค่ะ ปีสามหกค่ะ เหรียญหลวงพ่อเกษมสามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบหกค่ะ ยี่สิบเจ็ดเป็นพระผงสุพรรณค่ะ ผงสุพรรณหมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ ยี่สิบแปดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบค่ะพี่ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อทบค่ะ หลวงพ่อทบนะคะพี่จ๋าปีสองพันห้าร้อยสิบห้าประมาณนี้นะคะพี่ หลวงพ่อทบค่ะพี่จ๋า แบ่งปันที่สามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบแปดค่ะ ยี่สิบเก้าเป็นเหรียญหลวงปู่สุขค่ะพี่ เหรียญหลวงปู่สุขหลังกรมหลวงชุมพรค่ะพี่จ๋า ปีสองพันห้าร้อยค่ะ หมายเลขยี่สิบเก้า สามร้อยบาทค่ะ สามสิบนะคะพี่ เป็นพระผงรูปเหมือนหลวงปู่ทิมค่ะ ปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่ สามร้อยบาทหมายเลขสามสิบค่ะ อ่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้นะคะพี่ วันนี้ก็ขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็น อี พี ที่หนึ่งสี่แปดไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีจ้า